มาครับวันนี้สดบดเก๋านะครับ เราใช้พริกแห้งผสมกับพริกขี้หนูสดนะครับใช้กระเทียม ซับให้เข้ากันนะครับ ยำให้เข้ากันเลยนะครับ ในเมนู Eกระเพรา อ่าใบกะเพราเรียบร้อยเอาไก่ลงไปร่วนน้ำมันครับ เกือบเกือบสุกนะครับก็ใส่พริกลงไปคั่วนะครับ จังหวะนี้หมายความว่าจามกันทั้งครัวเลยนะครับกำลังหอมพริกคั่วพอดีนะครับกับ ไก่นะครับใส่น้ำมันหอยนะครับ น้ำปลาน้ำตาล นะครับแป้งหวานซีอิ๊วดำไว้แต่งสีนะครับ ก่อนหยอกประมาณหนึ่งนาทีเราใส่ใบกะเพราลงไปคั่วนะครับใบกะเพราไม่ต้อง ไม่ต้องให้ ให้เคี่ยวมากนะครับชิมครับ แพ็ด คั่วหอมข้าวเครื่องพอดีร้อยครับ อันดับต่อมาก็คือคาดไม่ได้ครับไข่ดาว กะเพราไก่ไข่ดาวอ่าแบบกรอบนอกข้างในเป็นยางมะตูมครับ เสร็จเรียบร้อย ตักข้าว วางไข่ดาวราดกะเพรา ในเมนู Eกระเพราไก่ไข่ดาว หลายคนว่าเป็นเมนูสิ้นคิดแต่ผมว่าเป็นเมนูที่กินไม่เบื่อครับ ร้อยครับ